สวัสดีครับผมมาพบกับเพจ KGG ไอ ที Gaming Gear นะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินมีสินค้าใหม่ล่าสุดนะครับจาก NUBWO เป็นตระกูล X Series นะครับก็คือนี่ด้านหน้าเลย ตัวพัดลมรองโน้ตบุ๊กนะครับระบายความร้อนนั่นเองอ่าเป็นตัวมาใหม่นะครับชื่อรุ่นว่า NX-F ทู นะครับก็บอกเลยว่าตัวนี้ไม่ได้มีดีแค่เรื่องไฟนะครับ ฟังก์ชันจัดเต็มเหมือนกันตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ตัว body ของพัดลมกันก่อนนะครับนี่นะครับก็ทำมาเป็นทรงเรียกได้ว่ามาตรฐานนะครับมีวัสดุก็เป็นพลาสติกนะครับน่าจะเป็น เอ บี เอส แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับไม่แตกง่ายนะตัวนี้นี่นะครับก็มาดูที่การควบคุมพวกปุ่ม control กันด้วยนะครับก็คือนี่จะมีตัวนี้สามารถปรับระดับพัดลมได้นะครับว่าจะให้เบาจะให้แรงนะครับปรับได้ถึงหกระดับก็เขาจะมีบอกนะครับไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นไหมนะนี่มันจะขึ้นบอกนะครับเป็นเลขนะอ่าหน้าจอหน้าจอเป็นดิจิตอล แอล อี ดี อย่างสวยเลยนะครับนี่สี่ ห้านะครับแล้วก็โหมดสุดท้ายก็ Max นะครับโหมดที่หกนั่นเองอ่าอันนี้คือลมแรงสุดก็เรียกได้ว่าลมแรงใช้ได้เลยนะครับใครที่แบบเอ่อเล่นเกมอะไรแบบนี้อ่าต้องการแบบระบายความร้อนนะครับโน้ตบุ๊กนะรุ่นนี้เหมาะเลยตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยนะครับรองรับถึงสิบเจ็ดนิ้วด้วยกันตัวนี้อ่าแล้วก็อีกปุ่มหนึ่งก็จะมีปุ่มโหมดไฟนะครับก็เขาจะมีเลขบอกเหมือนกันตัวนี้ปรับได้ถึงเจ็ดโหมดไฟนะตัวนี้นี่ครับปรับไปเรื่อยๆอ่านี่นะครับก็เจ็ดโหมดแล้วก็กดอีกทีมันก็จะวนมาโหมดที่หนึ่งนะครับส่วนอันนี้เอาไว้เปิดปิดการใช้งานนะครับพัดลมนะอ่าถ้าไม่ได้ใช้ก็ปิดแต่ว่าไฟจะไม่ปิดด้วยนะครับจะปิดแค่ใบพัดนะนี่ก็ถือได้ว่าสวยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูตอนปิดไฟบ้างว่ามันจะขนาดไหนนี่นะครับเมื่อปิดไฟนะก็จะประมาณนี้อ่าก็บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับสำหรับไฟนะแล้วก็ฟังก์ชันอะไรต่างๆที่ให้มาก็ถือว่าครบครันในเรื่องของการปรับระดับพัดลมนะเปิดปิดนะครับก็มีมาให้นะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ฟังก์ชันเสริมอื่นๆกันบ้างนะครับก็ตัวนี้นะนี่นะครับเขาก็จะเป็นแบบสองพอร์ต ยู เอส บี นะครับก็คือเป็นเหมือนฮับมาในตัวอ่าแยกให้แล้วก็ตัวนี้สามารถปรับระดับนะครับได้ถึงห้าระดับนะยกได้ก็หลายๆคนนะครับชอบเลยแบบนี้เพราะว่าส่วนมากที่มาถามแอดมินนะครับก็จะถามว่ามีพัดลมรองโน้ตบุ๊กที่ปรับระดับสูงต่ำได้ไหมปรับระดับพัดลมได้ไหมนะครับตัวนี้ตอบโจทย์เลยมีมาครบนะครับนี่ห้าอัน อ่าแล้วก็มีฟังก์ชันเด็ดเพิ่มมาอีกหนึ่งอันนะครับ มาดูกันว่ามันคืออะไรนี่จะอยู่ด้านข้างนะครับ หลายคนอาจจะไม่ทราบนะ ว่านี่คือเอาไว้ทำอะไรนี่ถอดได้นะครับ แบบนี้ แล้วก็เอามาเสียบด้านข้างนะครับ ตรงนี้นะ นี่ อ่านี่นะครับ เอาไว้ทำอะไรนะครับ ก็เอาไว้วางมือถือนั่นเอง แบบนี้ อย่างเจ๋งนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับ โอ้โหบอกเลยว่าดีมากๆนะ ใครที่เล่นโน้ตบุ๊กอยู่อย่างเงี้ย ก็สามารถมาดูมือถือได้ มีคนโทรเข้าไหมอะไรแบบนี้นะครับ สวยเลยจังหวะนี้ อ่า นี่นะครับ ก็ปรับได้นะ อ่ะ เดี๋ยวจะลองตั้งโน้ตบุ๊กดูกันนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวเอาราบไว้ดีกว่า นี่นะครับ ก็เดี๋ยวนี้จะลองตั้งโน้ตบุ๊กให้ดูนะ ก็จะประมาณนี้การใช้งาน เรียกได้ว่าเอ่อรองรับนะครับอ่าโน้ตบุ๊กนะที่ขนาดจอนะครับ สิบเจ็ด นิ้วเลยนะ ใครสัก สิบห้า สิบหก นิ้วนี่พอดีเลยนะครับอ่าสิบเจ็ด ก็จะเต็มเลยนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวจะเสียบไฟให้ดู เพิ่มเติม นี่นะครับ เวลาใช้งานจริงๆก็จะประมาณนี้ อ่าใครที่ชื่นชอบนะครับ สนใจในตัวพัดลมตัวนี้ของ NUBWO นะ รุ่น NX-F ทู ตัวนี้นะครับ ก็ สั่งซื้อกันได้ที่เพจ KGG ไอ ที Gaming Gear นะครับ หรือว่าหน้าเว็บของ KGG เรานะครับ ตัวนี้ค่าสินสอดอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ได้ทั้งไฟได้ทั้งฟังก์ชันจัดเต็มขนาดนี้ถือว่าราคานี้คุ้มนะครับ คุ้ม อ่าคุ้มมากๆเลย ยิ่งใครที่เป็นแนว gaming แล้วต้องการแบบ พัดลมแล้วก็ไปเหมือนเอาไปเป็นเครื่องประดับมาแต่งโต๊ะคอมเราอีกทีนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวให้ดูไฟกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะก็สวยมากๆเลยอ่าก็ใครชื่นชอบสนใจสั่งซื้อได้เลยครับ อ่าแล้วก็มีค่าจัดส่งด่วนอยู่ที่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะอ่ะใครสนใจก็ไป inbox สั่งซื้อกันได้เลยครับ หลังจากดูคลิปนี้เสร็จอ่าสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ